เซเว่นอีเลฟเว่น ในบ้านเราเห็นว่าเซเว่นเปิดสาขาติดกันไปหมดเลย จะทำไปทำไมล่ะ แนวคิดของเซเว่นนะครับ เขามองว่าในโซนนั้นยังคงมีกำลังซื้อเหลืออยู่ ถ้าเขาไม่เปิดก็จะมีผู้เล่นรายอื่นเข้ามาสู่ตลาด เดี๋ยวจะมีแบรนด์อื่นเข้ามากินพื้นที่ เพราะฉะนั้นแทนที่จะมีแค่ร้านเดียวที่อาจจะบริการไม่ครบ ก็สู้เปิดมาอีกหลายๆร้านให้มันครอบคลุมพื้นที่จะดีกว่า ในฐานะของคนทั่วไปเลยมองว่ามันเป็นการแย่งยอดขายกัน แต่ในทางมุมมองของบริษัท มันคือสิ่งที่คุ้มค่าในระยะยาวครับ เพราะถ้าไม่ทำคนอื่นก็เข้ามาแย่ง เพราะฉะนั้นให้กำไรของแต่ละสาขาน้อยหน่อย แต่ขอให้ได้กำไรทั้งหมดเป็นของสาขาเลยจะดีกว่า บางครั้งเมื่อเทรนด์การตลาดมันเปลี่ยนไป แทนที่เราจะรอให้เกิดเหตุการณ์ disrupt การเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่สิ่งที่ดีในการที่เราจะดึงดันทำสิ่งใดๆต่อ เราควรอยู่ในมาเทรนด์ที่มาใหม่ เปิดรับการเปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นกรณีการเปลี่ยนแปลงตัวของ Netflix ให้กลายเป็นระบบสตรีมมิ่ง หรือที่ชัดเจนสุดก็คือ Apple เมื่อตัวเองผู้นำทาง tech อยู่แล้ว มีนวัตกรรมของตัวเองอยู่แล้ว เราจะไม่รอให้ใครมา disrupt เรา เขาได้ใช้การ disrupt iPod ให้กลายเป็น iPhone ไปเลย คุณไม่ทำ คนอื่นก็ทำครับ ส่วนกรณีของการเปิดสาขาติดติดกันของเซเว่นที่รู้อยู่แล้วว่ากำลังซื้อในบริเวณนั้นมีเท่าไหร่ เขานี่เน้นที่จะครอบครองกำไรสูงสุด นี่ก็คือ cannibalization marketing หรือก็คือการทำการตลาดแบบกินตัวเองยังไงล่ะครับ